ขอบคุณมากครับ นี่คือรายการสี่ทุ่มสแควร์ในช่วงบุคคลวันนี้ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นคิดว่าพวกเราคงจะได้ทราบข่าวคราวเกี่ยวกับการประกวดนางงามจักรวาลที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาทางสื่อต่างๆนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้ลุ้นกันนะครับว่านางสาวไทยของเราคุณเก๋จิรประภาจะมีตำแหน่งอะไรติดไม้ติดมือกลับมาฝาก คนไทยบ้างหรือไม่แต่ที่แน่ๆในสิ่งที่เราไม่ต้องลุ้นก็คือในขณะนี้เรามีนางงามจักรวาลที่เป็นคนไทยแล้วถึงสองท่านด้วยกันอย่างน่าภาคภูมิใจและหนึ่งในจำนวนสองท่านนั้นก็มาอยู่กับเราแล้วณที่นี้ขอเชิญท่านต้อนรับคุณอาภัสราจิราธิวัฒน์ครับ คุณครับ เป็นไงฮะคุณปุ๊กนะฮะก็เรียกชื่อเล่นๆสักนิดหนึ่งได้ติดตามข่าวคราวของคุณเก๋จิรประภาตั้งแต่
ค่ะ
ที่เธอเริ่มเดินทางไปที่ลาสเวกัสบ้างหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ก็ติดตามข่าวอยู่ค่ะ
นะ
เพราะว่าก็ ก็ตอนตัดสินนางสาวไทยก็ ก็เลือกให้อยู่แล้ว
ก็เลือกให้อยู่แล้วใช่ไหมคุณปุ๊กเป็นคนที่ลงคะแนนให้อยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนหนึ่งที่คิดว่าจะไม่ไม่ทราบว่าจะจะจะมีส่วนที่เด่นในสายตาของคุณปุ๊กตรงไหนของคุณจิรประภาที่ว่าน่าจะได้รับตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งหนึ่ง อย่าง
ก็เป็นมีความสง่านะคะในตัวเอง ถ่ายรูปก็ ก็ตัวจริงก็สวย ถ่ายรูปก็สวยด้วยนะคะ
รูปก็สวยด้วยนะฮะ
ก็คงคิดว่าควรจะได้ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งค่ะ
การประกวดนางงามจักรวาลนี่สำหรับคนโดยทั่วไปก็มักจะ จริงๆแล้วเนี่ย เราเห็นความสำคัญของการประกวดนางงามจักรวาลตั้งแต่คราวที่คุณอาภัสราได้รับเลือกนะฮะยี่สิบหกปีก่อนนะฮะ มันมันยิ่งใหญ่อย่างนั้นตามความรู้สึกของคุณอาภัสรามันยิ่งใหญ่อย่างนั้นจริงหรือไม่ฮะ ยิ่งยิ่งใหญ่มากไหมฮะตำแหน่งนี้ฮะ
ก็ ก็แล้วแต่คนจะคิดใช่ไหมคะ ถ้าคนชอบนางงามก็ยิ่งใหญ่ ถ้าคนที่ไม่สนใจนางงามก็ ก็อาจจะคิดว่าไม่ยิ่งใหญ่ แล้วแต่ แล้วแต่ประเทศที่ ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่ใช่
เป็นบางประเทศ บางประเทศจะชอบมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ชอบนะคะ
มันเป็นอะไรที่สวยงามอยู่แล้วเราจะย้อนกลับไปดูภาพเทปนะฮะเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบหก ปีก่อนนะครับคราวที่คุณอาภัสราได้รับเลือกซึ่งเป็นภาพขาวดำนี่แสดงความเก๋าปึ๊กเลยนะฮะ <laughs> ย้อนไปดูภาพ ยี่สิบหก ปีก่อนเราคงจะลืมๆกันไปแล้วนะฮะเชิญครับ เนี่ยฮะคุณปุ๊กไม่ไม่ทราบว่าจะจำได้ไหมจำได้ไหมฮะ ยังจำได้อยู่นะ
ค่ะ
ทำไมเขาต้องถ่ายบรรท้ายมันผมก็ไม่ทราบ <laughs> ตอนนี้เขากำลังประกาศในในรอบไหนฮะเท่าที่จำ
หนึ่งในห้าค่ะ
อ๋อนี่รอบห้าคนแล้วรอบห้าคนแล้ว
ค่ะเข้าห้าคนค่ะ
อ่าและนี่แพทบูนนะฮะตอนนั้นแพทบูนเป็นเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นอะไรฮะ
ค่ะ เป็น เป็นพิธี พิธีกรค่ะ
แพทบูนเป็นพิธีกรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วนี่ก็กลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาพที่กลับมาสู่ประเทศไทยนะฮะนี่ฮะ ก็เป็นภาพเก่าๆที่พวกเราคงจะจำกันได้ คนที่เห็นหัวดำๆเนี่ยคนนับนับนับไม่ทราบว่านับเท่าไหร่เหมือนกันผมมีมี ภาพ เก่าๆหรือว่าหนังสือพิมพ์เก่าๆที่ได้เห็นนะฮะทำให้เรางงตอนนั้นคุณปุ๊กไม่ทราบว่าจะจำได้หรือเปล่าแต่ตรงนี้เขียนไว้ว่าคลื่นมนุษย์นับล้านแย่งชมโฉมอาภัสราข้างบนนะฮะคุณจะได้เห็นเดี๋ยวเราขออาภัสขอขอ พาดหัวนิดหนึ่งนะฮะ นับล้านแต่ข้างล่างนี่ประโยคที่สองนี่นะฮะ สี่ชั่วโมงเนี่ยกำแดดสี่ชั่วโมงกลางผู้ชมนับแสน กลับถึงเอราวัณฟุบหลับทันที ตอนนั้นตกลงเป็นล้านหรือเป็นแสนนะฮะ
อืม ก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน
ตรงนี้
แต่ว่า คงเป็นล้า เป็นล้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เป็นล้านเป็นไปได้
ตลอดทางใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นบอกว่าที่ถามถึงจำนวนคนเนี่ยหลังจากนั้นมีข่าวว่ารองเท้าโอ้โหเกลื่อนถนน เป็นพันๆคู่อะไรทำนองนั้นพอจำได้ไหม
ก็คงรองเท้าแตะอาจจะหลุด อะไรพวกนี้มั้งคะ รองเท้าอาจจะมีการ เหยียบกัน อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ พวกเราที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะจำจำภาพนั้นไม่ได้เพราะว่ายังเด็กอยู่นะฮะบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับถอดรองเท้าหรือว่ารองเท้านี่หลุดจากเท้าเนี่ยฮะ เกลื่อน เป็นไม่ทราบนะฮะเรียกว่าทะเลรองเท้าคงจะพูดได้นั่นก็คือภาพเก่าๆนะฮะแต่ตะกี้ที่ผมถามในในส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
เป็นความรู้สึกของคุณอาภัสราซึ่งยังเป็นอยู่อีกหรือไม่จำหนังสือเล่มนี้ได้ไหมฮะ
อ๋อ <chuckles>
จนกระทั่งมีหนังสือออกมาก็คือหนังสืออาภัสราหงสกุลนะครับข้างบนนี้หนังสือเก่าแล้วในหน้าหนึ่งคุณอาภัสราได้พูดเอาไว้นะครับ บอกว่าคุณปุ๊กดีใจและเข็ดจนตาย ปุ๊กจะดีใจที่สุดเมื่อเวลาแห่งการเป็นนางงามจักรวาลผ่านพ้นไปแล้วปุ๊กจะไม่ขอเป็นนางงามจักรวาลอีกเข็ดจนตายเป็นคนธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนยังดีกว่า
อ๋อ
นี่คำพูดนานแล้วนะฮะยี่สิบกว่าปีแล้วยี่สิบกว่าปีตอนนี้ไม่ทราบว่ายังมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า
<chuckles> ก็จำได้ว่า จำได้ว่าอยากให้มันพ้นไป อยากให้นับวันให้พ้นปีไปเร็ว ๆ แต่ไม่ถึง นี่เพิ่งมานึกได้ว่าถึงขนาดเข็ดจนมันตาย เพราะมันเลยมานานแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มนานแล้ว ทำไมถึงคิดว่าเข็ดเพราะงานหนักหรือเปล่า
ก็เหนื่อยมากอะค่ะ
อือฮึ
เหนื่อยมากแบบ เวลาจะรับประทานก็ไม่ บางทีก็ไม่ได้รับทาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาจะนอนก็ไม่ได้นอน เพราะบางทีเราเดินทางเนี่ย เราไปถึงแล้วเขาลืมไปว่า เรามาจากประเทศอื่น แล้วเราไม่ได้พักผ่อนเลยเงี้ยอาจจะไปถึงที่นั่นตอนกลางวันแล้วเราก็ต้องทำงานออกงานทั้งกลางวันกลางคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ ซึ่งก็คงจะพูดได้ว่าเป็นเป็นเป็นงานที่ผู้คนเรียกร้องอยู่ตลอดเวลา
คือ คือต้องต้องต้องทำงานทำหน้าที่ให้ ให้คุ้มกับเวลาที่เขาเชิญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็หวังว่าเราคงจะได้นางงามจักรวาลอีกสักคนหนึ่งนะฮะมาประดับประเทศไทยของเราก็อีกสองวันเนี่ยเราคงจะได้ทราบครับทีนี้มาพูดถึงคุณปุ๊กบ้างตอนนี้คุณปุ๊กอาชีพ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างนะฮะเอาตอนนี้อาชีพหรือว่าตำแหน่งทุกคนคงจะทราบอยู่แล้วที่โรงแรมเซ็นทรัลนะฮะ
ค่ะ
ตำแหน่งอะไรฮะตอนนี้
ก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ผู้อำนวยการ
แล้วก็ช่วยบริหารงานทั่วๆไปด้วย
อืม
บริการโรงแรมยังไงที่จะให้ได้รับความนิยม ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะคะก็ต้องให้ให้ ให้ดีไปมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าคงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะเอ่อเรื่องของชีวิต
<chuckles>
ครอบครัวบ้างนิดหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้คุณปุ๊กมีบุตรอยู่สองคนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคุณโตก็คือ คุณโจ้นะฮะ
ค่ะ
แล้วคนเล็กก็คุณป๊อกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พูดถึงคุณโจ้ในปัจจุบันนี้ได้ ออกบวชซะแล้วหรือว่าเข้า เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เนี่ยนะฮะ
สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วคุณรุ่งคุณกิติยากรเนี่ยนะครับ
เกือบสองปี ค่ะ
เอ่อเรียกว่าพระโจ้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าพระโจ้ได้ พูดกับคุณอาภัสราจริงๆหรือเปล่าว่าจะบวชแล้วก็ไม่สึกอีกเลยเป็นความจริงไหมฮะ
คือตอนอายุสิบสี่เคยพูดนะคะ คือ ท่านตอนที่ท่านยังไม่ได้บวชนี่ท่านสนใจเรื่อง หนังสืออ่านหนังสือพระมากนะคะ ท่านก็เคยพูดบอกว่าเนี่ยอ่านหนังสือพระแล้วเนี่ย เลื่อมใสมากแล้วก็เข้าใจทางพระพุทธศาสนามากแล้วบอกว่าไม่อยากอยากบวชแล้วไม่สึกอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองแล้ว
ค่ะ
เจอกันครั้งหลังสุดเมื่อไหร่ฮะ
ครั้งหลังสุดใช่ไหมคะก็ ประมาณสองอาทิตย์เนี้ยค่ะ
สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองแต่ท่านเข้ามากรุงเทพเหรอฮะ
ค่ะ พอดีไปเยี่ยมท่านที่นั่นค่ะ
เออท่านอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้
วัดวัดดอยธรรมเจดีย์สกลนครค่ะ
สกสกล
สกลนครค่ะ
สกลนคร
ค่ะ
รู้สึกว่าจะอยู่เข้าไปอยู่ในป่าเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นวัดป่าค่ะ
เป็นวัดป่านะฮะผมว่าหลายๆครั้งนี่ท่าน
ค่ะ
ได้สละจากชีวิตที่สุขสบายเนี่ยเข้าไปสู่ ร่มกาสาวพัสตร์อย่างที่ว่านี่นะฮะแล้วก็ชีวิตนี่ อยู่อย่างธรรมชาติอย่างแท้จริงลองเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
ค่ะธรรมชาติก็อยู่กลางป่านะคะป่าเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็ไม่มีไฟไม่มี ก็ไม่มีไฟก็ต้องใช้ไฟฉายหรือว่าเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เรื่อง บอกว่าบางบางครั้งนี่ต้องฉันกบเขียดอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าที่ที่ที่นั่นก็ส่วนใหญ่เขาก็ทานหนูนา กบเขียดอะไรเงี้ยชาวบ้านจะเป็นอาหารพื้นของชาวบ้าน
ฮะ
ใช่ไหมคะกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับท่านอยู่ได้ใช่ไหม
หนูนาก็โปรตีนเยอะค่ะ
อือฮึ นี่ก็คือภาพคิดว่าคงจะใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดล่าสุดนะฮะก็คือ
<chuckles>
หลวงพี่โจ้นะครับคงจะขออนุญาตเรียกอย่างนั้นนะครับนี่ก็กับน้องป๊อกนะฮะใช่ไหมครับนั่งอยู่กับน้องป๊อกเล็ก
ค่ะ ค่ะ
นี่คงจะเป็นภาพที่
เพิ่งบวชใหม่ๆค่ะ
เพิ่งบวชใหม่ๆนะครับนะฮะ เรื่องการเรียนของ ของท่านล่ะฮะ ตอนนี้
ท่าน ท่านเรียนจบปีสองแล้วของมหาวิทยาลัยเซนต์มาร์ตินนะคะ
ครับ
ท่านเรียน painting ก็ตอนที่ท่านทำ A level กับ O level อยู่เนี่ยท่านได้เลข หมายถึงว่าคณิตศาสตร์เนี่ยท่านได้ ท่านได้คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็ท่านได้ art เนี่ยคะแนนเต็ม ท่านจะชอบอยู่สองวิชานี้
เออท่านเคยเทศโปรดคุณปุ๊กบ้างหรือเปล่าว่าเรื่องของทางโลก เออเป็นยังไงแล้วคุณ
อ๋อเทศบ่อย คือตั้งแต่ก่อนไปบวชท่านจะคอยคุยให้ฟัง ท่านบอกว่า ถ้าท่านเนี่ย จะมานวด หรือว่ามาอุ้มอะไรเงี้ย คุณแม่ไว้เป็นร้อยปีเนี่ยก็ยังสู้ที่ว่าถ้าท่านแนะให้คุณแม่เข้าใจธรรมะไม่ได้ บอกถ้าคุณแม่เข้าใจธรรมะเนี่ยนะ จะทำให้ ท่านเนี่ยได้บุญมาก เพราะว่าคุณ คุณแม่จะมีความสุขตลอดไปเลยอะไรเงี้ย
เอ่อก่อนที่ในในช่วงที่ขออนุญาตเรียกเป็นคุณรุ่งคุณนะครับเพราะว่าในกำลังจะพูดถึง
ค่ะ
คุณรุ่งคุณในช่วงที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ตอนนี้บอกเกือบจะมีแนวโน้มที่จะมาเป็นดาราแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บอกคุณตาจะชวนมาเล่นหรือเปล่า
ก็เคยคุยคุณตานะคะ เคยคุยคุณตา คุณตาก็ ก็ ก็สนใจเรื่อง คือ คือก็เป็น จริงๆแล้วก่อนบวชเนี่ยนะคะ ก็ เรียนอาร์ตอยู่อะไรเงี้ย ก็สนใจทางด้านศิลปินนะคะ สนใจ
ก็มันเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ก็สนใจมากเลย แล้วก็ ก็รู้สึกว่าชอบ ชอบทางด้านนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ คุณตาที่ผมพูดถึงนี้หลายๆท่านอาจจะนึกภาพออกว่าท่านเป็นใครนะครับท่านผู้นี้ก็โดยเฉพาะหลังๆนี้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านเองเป็นอย่างมากในโฆษณาชิ้นหนึ่งซึ่งคงจะจำกันได้ไม่ทราบพวกเราจำกันได้หรือเปล่าที่บอกว่าทั้งร้านนี้เท่าไหร่จำได้ใช่ไหมฮะขอเชิญท่านพบกับนาวาอากาศเอกพิเศษเพิ่มหงสกุลครับ
<chuckles>
สวัสดีครับ เชิญฮะมีเก้าอี้เลื่อนมาอยู่ข้างหลังเอ่อ เป็น automatic นะฮะ automatic <laughs> เชิญครับ แต่กี้นี่ที่พูดบอกว่าทั้งร้านนี้เท่าไหร่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็น เอ่อเป็นคำพูดของคุณอาเพิ่มขออนุญาตเรียกเป็นคุณอาเพิ่มได้ไหมฮะเหมือนกับเหมือนกับ
ครับ ก็เหมาะ เหมาะแล้วนี่
<laughs> ก็เหมาะอยู่แล้วนะฮะ เอ่อ เห็นบอกว่าห้ามเรียกคุณตาหรือว่าห้ามเรียกคุณพี่ต้องเรียกเป็นคุณอา
ผมไม่ได้ไปห้ามใครนี่นะเขาไม่เรียกกันเอง <laughs> ไม่ได้ไปห้ามใครเลย
คุณอาเพิ่มอายุเท่าไหร่นะตอนนี้ถ้าถามได้ฮะ
แหมตอนนี้มัน จวนจะเก้าสิบแล้วนะ จวนเก้าสิบแล้ว
จริงป่ะ
อีกยี่สิบกว่าปีก็เก้าสิบ
อ๋อยี่สิบกว่าปีก็เก้าสิบนะคุณอาเพิ่มโฆษณาชิ้นนั้นออกมาซึ่งเป็นโฆษณา credit card ชิ้นหนึ่งที่บอกว่าทั้งร้านนี้เท่าไหร่ซึ่งไม่ใช่เป็นคำพูดของคุณอานะฮะเป็นคำพูดของดาราอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าแพงนะร้านเนี่ย รู้สึกว่าเป็นโฆษณาที่เขาเรียกว่าแรงมากนะฮะมีผลอะไรต่อชีวิต
ครับ
รายวันของคุณอาบ้างหรือเปล่า
ก็ถูกคนล้อครับถูกแซว
ก็
ไปไหนก็ถูกแซว
อ่า
นะคนก็ตะโกนว่าซื้อทั้งร้านซื้อทั้งร้านแพงมาแพงนะตะโกนกันอย่างนี้ทุกวันเลยผมยังเบื่อเต็มทีแล้ว
<laughs> อันนี้ก็
เป็นแบบนี้นะ
นะฮะนี่ก็เป็นผลชีวิตของตัวเองซึ่ง
ครับนี่มันมีแปลกอีกนะ
รำคาญหรือว่าหรือว่าปลื้มใจไหมฮะไม่ทราบว่าจะเลือกกันอย่างไรดี
มันมันก็พอใจนะฮะแล้วมันก็ไม่รำคาญ แต่มันก็กระดากกระดากของมัน ตะโกนกันเหลือเกินใช่ไหมฮะ
อ่า
เป็นแบบนี้
หาว่าเราหาว่าเราดูถูกคนจนหรือไงหรือเปล่าฮะ
ก็เขาก็คงพอใจนะเขาถึงมาล้อเราใช่ไหมฮะเขาถึงมามาแซวเราเนี่ยเขาคงพอใจ
ฮะ <laughs> ครับ
นะฮะ
เอ่อโดยทั่วไปไม่ทราบนะฮะอย่างเรียนถามคุณอาเพิ่มนิดหนึ่งว่าเอ่อไปเล่นละครเป็นดาราอะไรอย่างนี้ฮะมีคนมาพูดจาด้วยยังไงที่จะเกี่ยวโยงถึงคุณอาภัสราเนี่ยมีบ้างไหมฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งกลางคน
อ่า อ่า
ประมาณห้าสิบ มาเร็วๆนี้เองนะสองวันเองนะมาถามว่านี่คุณนามสกุลหงสกุลนะรู้จักกับภัสราไหม
ครับ <laughs>
นะ มาถามอย่างนี้นะครับ
แล้วต้องต้องตอบว่ายังไงวะ
ผมตอบว่าไงผมบอกไม่รู้จักครับ
เอาเลยตอบว่าไม่รู้
เพราะก็ตกกระไดพลอยโจรไปถ้าไปตอบอะไรเดี๋ยวจะมีคำถามที่สองที่สามอะไรมามันยุ่งใหญ่นะ
ยาวกันอีกต่อ
แปลกๆอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก็มี
เอาละฮะ ท่านที่ชมอยู่นะฮะที่ถาม <laughs> ท่านผู้การเอาไว้นะครับก็คงจะต้องเป็นคำตอบอยู่ตรงนี้ฮะเป็นคุณพ่อเอง ต้องต้องถามสักนิดหนึ่งเราตอนนี้เราได้เห็นหน้าคุณพ่อของคุณอาภัสรา แต่คุณแม่ ดูเหมือนคุณแม่เกยูนใช่ไหมฮะ เราไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ตอนนี้คุณคุณแม่ไม่ทราบอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านของของคุณแม่นะฮะ
ครับผม
พักผ่อนเพราะเป็นชีก็ต้องอยู่อย่างสงบนะฮะ ไม่อยู่ใน
อ๋อก็อีกท่านหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ ทางโลกแล้ว
แยกไปอยู่ต่างหากแยกไปอยู่ต่างหาก
ค่ะ
เหรอฮะกี่ปีแล้วฮะ
ที่บวชมานี่ทั้งหมดยี่สิบสามปีแล้วครับ
ยี่สิบสามปีแล้ว
อ่ายี่สิบสามปีแล้ว
อืมอีกท่านหนึ่งซึ่งบังเอิญเนี่ยผมผมผมมีลูกระหว่าง ทั้งหมดเนี่ยฮะคุณแม่นะฮะกับคุณลูกกับคุณหลานคงจะได้เห็นนะครับ ทาง ทางขวามือของจอนี่นะครับ ภาพนี้ถ่ายนานยังฮะ
สักประมาณไม่กี่ปีมานี้ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ถ่ายที่บ้านลาดพร้าว
บ้านลาดพร้าว
ค่ะ
เอ่อ
ตอนนั้น อืม ตอนนั้นยังไม่ได้ให้เช่าอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณคุณอาเพิ่มมีลูกสาวและลูกชายทั้งหมดกี่คนฮะ
ก็ห้าคนนะทั้งหมด
ทั้งหมดห้าคนในภาพนี้ที่ถามที่ผมได้ห้าคนแต่ว่าในภาพนี้มีอยู่แค่สี่เท่านั้นเอง
ครับ สี่ก็คนที่ห้ายังไม่เกิด
ตอนนี้อ๋อยังไม่เกิดนะฮะ
ตอนนี้ ครับ
คนไหนคือคุณคุณปุ๊กฮะ
ยืนอยู่ทางด้านคุณแม่เขาแล้วอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับคุณแม่
กลาง คนกลางค่ะ
คนกลางยืนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยืนกลางเลยนี่ก็คือภาพของคุณคุณปุ๊กซึ่งตอนเด็กๆนะคงจะเห็นคุณแม่หน้าหน้าหน้าเหมือนคุณปุ๊กในในในปัจจุบันนี้พอสมควรนะฮะโดยเฉพาะรอยยิ้มนะฮะนี่ก็คือภาพเก่าๆซึ่งเราเอามาให้ให้ให้ดูแล้วคิดว่าคงจะได้เห็นความเป็นครอบครัวนะฮะใกล้ชิดกันมากไหมฮะระหว่างคุณปุ๊กกับคุณพ่อคุณอา
ค่ะ
ใกล้ชิดกันมาตลอดจนกระทั่งว่าลูกปุ๊กเขาแต่งงานไปอะไรไปก็ห่างเหินกันไปบ้างแต่ก็พบกันบางโอกาสนะฮะ
เพิ่มนะ อ่า ต้องบอกว่าการประกวดนางงามจักรวาลเมื่อคราวนู้น ยี่สิบหก ปีก่อนคุณอาเพิ่มไปด้วยใช่ไหมฮะไปถึงไมอามี่ใช่ไหมตอนนั้น
ไปด้วยเพอผมไปดูงานอยู่ที่ต่างที่สหรัฐอเมริกาในระยะนั้นนะฮะ
ฮะ
พอถึงวันประกวดผมก็ไปนั่งดูเลย <laughs> ก็นั่งอยู่หน้าเวทีเลยนะ
ครับ แล้วเห็นบอกว่าพิธีกรก็คือคุณแพทบูนใช่ไหมฮะที่ที่สวมมงกุฎให้
พิธีกรไม่ใช่แพทบูนพิธีกรเป็นเป็น
ไม่ใช่แพทบูนเลยฮะ
ผมลืมชื่อเขาแล้วนะฮะไม่รู้ชื่ออะไรแต่แพทบูนนี่มันเชียร์ทีหลัง
ฮะ
แป๊กดูก็เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยและเป็นผู้สวมมงกุฎ
อ๋อแจ็คลิงเลเตอร์เป็นพิธีกรแจ็คลิงเลเตอร์
โอ้ โอ้ผมคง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 คนละรุ่นกับผมนะ
<laughs> ก็
แต่กี้เห็นภาพคุณแพทบูนก็คิดนึกว่าเป็นพิธีกรแต่ว่าเป็น
แพทบูนมาทีหลังครับมาร้อง มาร้องกล่อมใจมาร้องกล่อมใจตอนนั้นยังไม่มี
ร้องเพลง
ก็เป็นผู้ช่วยด้วย
ยังไม่มีการตัดสินนะฮะแพทบูนมาร้องเพลง
อ๋อ อ๋อเท่านั้นเองเห็นบอกพิธีกรจะเป็นใครก็แล้วแต่นี่นะฮะ
ครับ เนี่ย
ได้ได้พูดถึงคุณอาเพิ่มด้วยใช่ไหมฮะ
พูดเขาประกาศเลย
ประกาศชื่อ
เขาประกาศเขาบอกก็ประกาศว่านางสาวไทยภัสราหงสกุรามีบิดาเป็นนายทหารอากาศยศชั้นพันเอกขณะนี้ปรากฏตัวอยู่ในที่นี้แต่ไม่ไม่
ว่า
ไม่ให้ผมโชว์ตัวนะประกาศว่าเป็นใครบิดาเป็นใครท่าน
อ๋อ
เท่านั้นเอง
แต่ขึ้นโชว์ตัวตอนหลัง
ขึ้นโชว์ตอนหลัง เมื่อเมื่อปุ๊กได้เป็นนางงามจักรวาลแล้วจึงได้เอาตัวผมขึ้นไปบนเวทีด้วยนั่นตอนหลัง
อ๋อได้ได้ขึ้นไปบนบนเวทีด้วยในช่วงของการสวมมงกุฎว่างั้นนะฮะ
ครับ ครับได้ขึ้นไป ครับ
จริงๆแล้วคุณอาเพิ่มนี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นเป็นเพียงผู้ที่ทำงานทางด้านบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่า อยู่ด้านหลังความสำเร็จของวงการบันเทิงหลายๆอย่างด้วยเห็นเขียนหนังสือด้วยใช่ไหมฮะ
ครับก็เขียน นวนิยายหลายเรื่องที่มันเป็นภาพยนตร์ไปนะ
อะไร เรื่องอะไรบ้างฮะ
คุณนายปสี่กองพันฐานหญิงสาวหอรอรักอะไรก็นี่
โอ้โหนี่เขียนอะไรอย่าง
ก็เขียน ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนี่ผู้กองกระโปรงเหล็กนี่ ก็มีผู้ในการสร้างมือฉมังเอาไปดูแล้วบอกแหมสร้างไม่ไหว
ทำไมล่ะ
เครื่องบินรบกันบนฟ้าถ้าจะต้องไปขายฝรั่ง <laughs> มันแรงไปหน่อยนะเรื่องสุดท้ายนี่
อ๋อ ผู้การอะไรนะฮะ
ผู้กองกระโปรงเหล็ก
ผู้กองกระโปรงเหล็ก
อ่า
ทำไมถึงใส่กระโปรง
เพราะเพราะอะไรมาเพราะว่าก็ตัวเอกเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้กองนี่เป็นเป็นผู้หญิงเนี่ย
อ๋อ
ต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
อะไรทำนองนั้นโอ้ฮะดีครับเอ่อเห็นบอกว่าเป็นนักแต่งเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ครับผมก็แต่งบางโอกาสนะฮะ
ฮะ
ไม่ถือไม่ถือว่าเป็น <laughs> มือมืออาชีพอะไรครับ
คุณอาภัสราเคยเคยร้องเพลงด้วยไหมฮะ
เคยค่ะ
และ
เคยอัดแผ่นเสียงเพลงที่คุณพ่อแต่ง
เคยอัดแผ่นเสียงที่คุณคุณพ่อแต่งด้วย
ค่ะ
ก็คือที่ถามไปไม่ทราบว่าคุณไม่ไม่ทราบว่าคุณอาภัสรายังจำได้ป่ะแล้วก็ทราบด้วยว่าเรามีมาด้วย
อ๋อ
นี่ก็คือเทปม้วนนั้นนะฮะคุณอาภัสราหงสกุลนะครับออกเทปขายกี่ปีแล้วฮะ
ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
กี่ปีได้
เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีนะฮะก็เราจะมาฟังสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ
ค่ะ
ดีไหมฮะ
ไม่อยาก ต้องฟังด้วยเหรอคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาปกเทปมาให้ดูแล้วถ้าไม่เปิดขอฟังสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเสียงเพลงที่ใช้ได้ทีเดียวเชิญครับเราฝ่ายเสียงข้างบนมีใช่ไหมฮะ
สุดขอบฟ้า ความรักลอยมาแสนไกล เงารักชักพามาไกล ชวนให้ฤทัยใฝ่ฝัน
จำได้ไหมฮะ <laughs> ก็เสียงก็ใช้ได้เลย เอ่อดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีการประชาสัมพันธ์สักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะตอนนั้น
เขาประชาสัมพันธ์พอสมควรนะฮะแล้วก็เขาขายได้มาก
ฮะ
ขายได้มากหลาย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 ร้อยตลับเหมือนกันในระยะนั้นหลายหมื่นตลับนะ
ฮะ
ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ
ครับหลายปีมาแล้ว
แล้วก็ทำในคราวเดียวนะ
ซึ่งคุณอาภัสราเองก็เคยเคย เล่นหนังด้วยใช่ไหม
ค่ะ
กี่เรื่องฮะทั้งหมด
ก็เล่นสองเรื่องค่ะ
สองเรื่องเรื่องอะไรฮะ
ค่ะ พรายพิฆาตเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สองก็คนใจบอด
พลายพิฆาต
เป็นหนังการกุศลค่ะ
คนใจบอด
ค่ะ
ไม่คิดจะเข้าสู่วงการบันเทิงอะไรบ้างเหรอฮะ อย่างเต็มตัวนะฮะอย่างเต็มตัวหมายถึงโดยมายึดเป็นอาชีพบ้างอะไรทำนองนี้
ก็ ก็พอดีไม่มีโอกาสค่ะ
ฮะ
ไม่ ไม่มีโอกาส เพราะว่าเล่นเรื่องแรกแล้วก็หมั้น แล้วก็ ไปเมืองนอกเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เอ่อแล้วแล้วแล้ว ป๊อกกี้นะฮะป๊อกกี้คิดว่าจะถ้าเขาอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงนี่จะสนับสนุนเขาไหมฮะ
ก็แล้วแต่เขาค่ะ ก็ ก็สนับสนุนทุกอย่าง ก็ดีทุกอย่างนะคะ ทุกวงการ
ฮะ
ถ้าใจรักอะไรก็จะทำได้ดีค่ะ
ตอนนี้กี่ขวบแล้วครับน้องป๊อกกี้ตอนนี้ผมมีรูปอยู่รูปหนึ่งซึ่ง
ป๊อกกี้รู้สึกชอบร้องเพลงมาก
ชอบร้องเพลงเลยฮะ นี่คือภาพที่
<chuckles> ร้องเพลงได้ทุกเพลงค่ะ
ตอนนี้รูปหล่อทีเดียวนะฮะคงจะได้เห็นนี่นะครับน้องป๊อกกี้ซึ่ง เอ่อเป็น จะจะเหมือนใครนะฮะจะเหมือนคุณพ่อกับคุณแม่ผสมกันแล้วมั้งฮะ
คุณแม่
เหมือน
เหมือนคุณแม่
เหมือนแม่มากกว่าใช่ไหมฮะนะฮะรูปหล่อทีเดียว
ค่ะ
<laughs> ส่วนคุณอาเพิ่มซึ่งอยู่ในวงการบันเทิงมีอยู่เรื่องหนึ่งที่บอกว่าเล่นเรื่องหนุ่มทิพย์หรือเปล่าฮะ
เล่น
หนุ่มทิพย์เล่นด้วยแล้วมีมีผู้ที่มาคิดว่าเป็นอาจารย์ใช่ไหมฮะตอนนั้น
คือเล่นเรื่องหนุ่มทิพย์นี่วันหนึ่งผมออกจากบ้านจะไปถ่ายละคร มีคนมาล้อมเต็มนะฮะ มาล้อมเต็มเลยขอลอตเตอรี่ขอหวย
โอ้ย
ผมบอกปะโทเขาก็บอกไม่ได้ นะเทวดาเทวดาท่านต้องให้ไม่ให้ไปไม่ได้ก็รอมผมก็เลยรำคาญบอกไปสองแปด ตัดบทไปนะฮะบอกสองแปดข้างบน
บอก
นะแล้วผมก็ลืมไป ต่อมาสักสี่ห้าวันลอตเตอรี่ออกโอ้โหมันออกสองแปดจริงๆครับ โอ้คนถูกคือมาล้อมยิ่งกว่าเก่าอีก
โอ้ย
คราวนี้ผมงงเลยบอกพอตายแล้วสิคราวนี้เราจะออกไงก็เลยบอกไปกลับไปอีกฮะ
เออ
ส่งเดไปเจ็ดห้ามันไม่ออกนะออกห้าเจ็ด
<laughs> ก็ยังใกล้นะก็ยัง
ก็ใกล้อีก
แต่นั่นเป็นเรื่องส่งเดชทั้งนั้นใช่ไหม
มันเรื่องมันแปลกจริงอย่างนี้
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าส่งเดชทั้งนั้นนะ ที่ส่งเดชนี่แหละท่านก็คงจะไม่ทราบว่าจะจำได้หรือเปล่าอยากจะเห็นหน้าของ อาจารย์เพิ่มนะฮะอาจารย์ใบ้หวยเพิ่ม นี่ฮะนี่คือภาพนี้ฮะภาพนี้ฮะอาจารย์เพิ่มภาพซ้ายมือเนี่ยฮะนี่แหละครับนี่แหละครับ อาจารย์เพิ่มใบ้หวย เอ่อเท่มากนะภาพนี้เท่มากหลังจากนั้นมามีอีกไหมฮะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ยหลังจากนั้นมีอีกไหม
ก็ ไม่ไปถามลอตเตอรี่แล้ว
ไม่ถามแล้ว
นะเพราะผมไม่ได้เล่นบทเทวดาใช่ไหมต่อมามาเล่นบทธรรมดาใช่ไหมก็ไม่ถามเรื่องลอตเตอรี่แล้ว
โดยมากจะเป็นผู้ร้ายซะส่วนใหญ่
เป็นตัวโกงตัวไม่ดี
เป็นตัว ตัวโกง
ไม่ถึงผู้ร้ายหรอกตัวโกง
แม้แต่ฝรั่งเองแม้แต่ฝรั่งเองก็มีมาติดต่อให้คุณอาเพิ่มไปเล่นเล่นหนัง
ครับ คนไทยติดต่อ
คนไทย
แต่เป็นหนังของฝรั่ง
ตัวหนังของฝรั่ง
คุณพรพจน์เป็นคนติดต่อ
เรื่องสุดท้ายนี่เรื่องอะไรฮะผมมีอยู่ในมือ
โกฟิส
Gold Fist นะฮะหมัดทองใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ในนี้มีบทของคุณอาเพิ่มอยู่นิดนึงใช่ไหมฮะ
ฮะ
ช่วยช่วยช่วยแบบสวมวิญญาณแบบดาราฮอลลีวูดนิดนึงเดี๋ยวไหมฮะ
สมญานเลยนะ
ครับสวมวิญญาณในนี้มีมีบทนะฮะว่ากันตามบทนี้ก็ได้อาจจะท่อง
ผมผมไม่ดูผมจำได้ผมจำได้หมด
ไม่อ๋อไม่ไม่ต้องท่องเลย เอ่อตรงตรงนี้แล้ว
คือบทบทที่ผมแสดงนี่ผมจะจำมาได้ปี หลังจากแสดงแล้วปียังจำได้
อ๋อตอนนี้ยังไม่ถึงปีตอนนี้ยังไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีจำได้
แมปแต่อ้าวเชิญฮะแสดงเป็นอะไรนะครับเอ่อ อันนี้มิสด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์วอง
ด็อกเตอร์วองนะฮะ
ฮะ
ในนี้ผมจะดูซิว่าตามนี้ตรงเป๊ะหรือเปล่าด็อกเตอร์วองเขาพูดว่ายังไงฮะกับแจ็คเพราะผมได้อ่านมา
เนี่ย ให้ผมแสดงใช่ไหมฮะเป็นด็อกเตอร์วองในบทเดือดๆใช่ไหม
ฮะใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องโกนฟิสใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมต้องยืนเลย
เอาเชิญฮะเชิญฮะ ตอนนี้ด็อกเตอร์วอง ในฐานะนักแสดงอาชีพครับ
เอาเลยนะ
เชิญครับ
Are you sure that this man is Mister Goldfish Man? Lisa, Jack, Gregory, listen to me. I would like you to go and get all these people out of our life. Kill if you can. Do something in order to destroy them. Understand? Go ahead. Do that.
มิสเตอร์วองครับว่า ด็อกเตอร์วองเลยฮะนี่ท่องบทเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
หมดเลย
โอ้โห
เขาให้บทตีหนึ่งถ่ายแปดโมงเช้า
เลยครับ
ผมท่องไปในรถฮะ ระหว่างที่รถวิ่งจากเมืองกาญไป ทองผาภูมิ ผมท่องไปในรถไปถึงก็ถ่ายเลย
เหล่านี้ก็คือความสามารถของนี่แหละฮะคุณอาเพิ่มซึ่งซึ่งมีอีกหลายอย่างแต่งเพลง นวนิยายแล้วก็อะไรอีกนะฮะนอกจากนี้ยังทำอะไรได้อีกร้องเพลงก็ดีนะฮะร้องเพลงก็ดีนะฮะ เอาเป็นว่ามีความสามารถมากแต่เวลาของเราเหลือน้อยลงเต็มทีแต่ว่าอยากจะให้คุณอาภัสราพูดสักนิดหนึ่งเรื่องของการประกวดนางงามจักรวาลในปีหน้าเห็นบอกว่าจะมีการประกวดนางงามจักรวาลในประเทศไทยคิดว่าประเทศไทยพร้อม แล้วหรือไม่ที่จะประกวดนางงามจักรวาลสักครั้งหนึ่ง
คิดว่าพร้อมแล้วนะคะ
นะ
อยากให้มีมานานแล้วค่ะแต่ว่าถ้ามีปีหน้าก็คิดว่าก็เหมาะสมค่ะ
ครับผม ก็เราก็จะรอรุ้นกันนะฮะลุ้นกันอีกสักสองวันดูซิว่าไม่แน่ว่าคุณเก๋จะได้รับตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งหนึ่งกลับมาฝากคนไทยหรือไม่ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาภัสราจิราธิวัฒน์และนาวาอากาศเอกพิเศษเทิดหงสกุลครับขอบคุณครับจากรายการสี่ทุ่มสแควร์นะฮะ ที่ได้กรุณาสละเวลามีค่าเนี่ยมาร่วมงานกับเรา